มีผลงานที่มีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเริ่มต้นจากจุดเดียวกัน
อืม
ก็คือคำเดียวกันครับ
เออ
ว่าลงมือทำ
เออ
เพราะฉะนั้นว่าเราไม่ต้องไปท้อไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่จะเป็น
อืม
เออ
ธุรกิจมันอาจจะดูยากดูเป็นไปไม่ได้แค่ไหนแต่ยิ่งยากยิ่งแตกต่าง
เออ อืม เออ
ยิ่งมีโอกาสที่เราจะมีคู่แข่งน้อย
อ่า
ก็มันก็มีข้อดีข้อเสียของมันไง
เออ เออ
อ่า
ว่าจริงๆมองเป็นมองเป็นเรื่อง
หลายมุม
ผมเป็นคน positive
เออ
สามารถมองในมุมที่มันดีได้เสมอ
นี่ อ่า เออ
สำคัญที่ว่าเราต้องมีความสุขก่อน
เออ
เอออย่างเช่นแบบว่าเรื่องที่แบบวีเขาบอกเขาทำงานเยอะจนไม่มีเวลาให้เรานี้เราก็
เออ
positive
อันนี้ยังไงครับจะมายังไงครับเนี่ย
เข้าเลยเข้าเลยจังหวะจังหวะมันได้
ไม่ได้ต่อเนื่องเลยแต่ถามได้เอออะไรนะฮะ
จังหวะมันได้พอดีเขาเขาบอกเขาบอกบอกว่าคือเขาไม่ค่อยมีเวลาให้เราเลยเพราะเขา
เออ ครับ
เออ
ทำงานเยอะมากอะไรเงี้ย
อ๋อ อ่าก็จริงๆก็เยอะเยอะจริงครับ
เออ
เอ่อก็เขาจะทัวร์คอนเสิร์ตเยอะนะแล้วก็
ใช่เดี๋ยวไปมีไป
เออ
ถ่าย
ต่างประเทศต่างประเทศอีก
อ่าใช่ใช่ใช่
อืม
แล้วก็ผมเองก็ถ่ายถ่ายละครเอ้ยไม่ใช่ถ่ายหนังอยู่
อืม
เออ
เออ
ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับ
เออ
ก็จะเอ่อผัดผัดกันไม่อยู่อะไรเงี้ย
อ่า เออ
อย่างช่วงนี้เจอกันแบบเดือนหนึ่งกี่ครั้งเก้า
ครับ โอ้ไม่ได้นับเลยครับ
แต่ก็
เออ
ครับก็
เจอเจอน้อย
ก็ก็น้อยนะครับน้อยใช่ใช่ช่วงนี้เป็นช่วงที่
เออ ก็
ไม่ค่อยไม่ค่อยว่างพอพอผมแบบเริ่มมีวันว่างบ้างเนี่ย
เราก็ไม่ว่างอีก
เออ
คือตั้งแต่ต้นปีผมไม่ไม่ว่างเลย
เออ
ช่วงเนี้ยที่ผมแบบเอ้ยผมเริ่มว่างแล้วเขาก็ไม่ว่าง
แต่เขาไม่ว่าง ไม่ว่าง
ไม่ว่าง
เขาก็จะเยอะมาตลอดใช่ครับใช่
เออ
มันมีเวลาคิดถึง
แต่ว่า เขา
เข้าใจใช่ไหมคะ
อืม
ครับก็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 เข้าใจเพราะว่ามันเราทำงานมันก็เป็นวัยแล้วก็
อืม
เราก็รู้สึกว่า มันก็มีหลายโอกาสที่ดีนะ
อืม
เออ
ที่เราเองก็ไม่อยากปฏิเสธอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เขาเองก็เหมือนกัน
นะ อืม
ก็ก็ผมว่าพอมันมองเหมือนเหมือนกันมันก็ไม่มีปัญหาอะไร
แล้วมันมีแอบคิดถึงไหม
เออก็แค่แบบใช้โซเชียลโซเชียลคุยกันเนาะ
มีคิดถึงเออคิดถึงบ้างไหม
มีแต่ผมไม่บอกหรอก
เออ
อ่า
ผมไม่ใช่คนที่จะมาพูดเรื่อง
คือสอง
เออ
ความรู้สึกอะไร
เออไม่ไม่ถึงว่าไม่บอกกับ
เอ อ
ลึกๆในสาธารณะ
สื่อไม่บอกกับสื่อหรือไม่บอกกับเขา
เออ เวลาคิดถึงอ่ะ
ก็เรื่องเขารู้แล้วล่ะ
เออ
อ่า
ถ้าพูดขนาดนี้
เออ
เออ
คือมันมันก็คิดถึงแต่ว่าเราก็จะต้องพยายามผมว่า หลายๆคนก็ ถามถามอะไร
เออเออ
อืม
ว่าแบบบางคนถ้าจะถามว่าพี่ก้าวทำยังไงแบบผมไม่ได้เจอแฟนเลย
เออ
ผมก็จะบอกไปคำเดียวเลยว่า
อืม
เฮ้ยยิ่งมันไม่เจอยิ่งมันอยู่ห่างกัน
อ่า
มันยิ่งพิสูจน์ความคิดถึง
เออ
เออ
สิ่งที่ทำได้ก็คือเราก็หาเวลา
อืม
ใช่มันยิ่งมันยากแล้วเราหาให้เขาก็หมายความว่าคุณก็รักเขามากเท่านั้น
อืม
อ
แหละ
เออ
อะไรอืย่างเงี้ยมันมันมันก็มีหลายอย่าง
ม มันดูแบบเขาก็เออเออ
แล้วก็ยิ่งมีค่าด้วย
เราเรียนรู้ ที่จะรักคนอื่นเราต้องเรียนรู้ที่จะรู้จักตัวเองให้มากก่อน
อืม
ครับเราต้องจัดการ
เออ เออ
จะได้ซึมซับแบบมุกอะไรมาพูดจริงเหรอ
เออ
เออก้าวอย่างช่วงนี้แบบว่าเขาวีเขาก็เตรียมทำอาร์ตอัลบั้มไทยอะไรเงี้ย
ครับครับก็
เห็นบอกว่าเหมือนเขาเครียดอะไรเงี้ยเขามีปรึกษาระบายแล้วเราฟังไหม
ก็เอ่อใช่มันการทำเพลงมันก็มีเรื่องมันเป็นงานศิลปะนะครับ
อืม
คือเราอยากทำให้มันออกมาดีมันก็จะกดดันนะ
อืม
แล้ว แต่ถ้าเราไม่มีสิ่งนั้นเลยอ่ะมันก็จะสบายเกินไป
อ่า
การรักษา balance ในการทำงานศิลปะมันค่อนข้างยากมันเป็นเรื่องของจิตใจล้วนๆเลยอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม อืม
ก็ ผมเข้าใจเพราะว่าผมก็เคยผ่านมาเหมือนกัน
เออ
ในในช่วงที่ทำอัลบั้มมันก็จะมีความเครียดอยู่
เออ
อ่าก็อยากฝากให้ทุกคนนะฮะติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เขา
เออ เออ
เวลาเป็นคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตคุณก็ไปดูกัน
เออ
นะครับผมแล้วก็อุดหนุนกันเยอะๆนะฟังเพลงเขาเยอะๆยอดวิวมาคนมันดีใจ
เออ เออ
เออ
ใจชื้นอันนี้ก็เขาไม่ได้ฝากบอกหรอกแต่ว่าเอาผมก็พูดให้แล้วก็หวังว่า
เออ แล้วพูดแทน
พอผมออกเพลงบ้าง
อ่า
เออ
อ่ะเขาจะพูดอะไรแบบนี้บ้าง
เออ
นั่นแหละ
ไม่บอกผลตอบแทนอย่างนี้เลย
เออไม่
อันนี้ผมประโยชน์ล้วนๆ
เออ
เออ
ใช่ครับ
จะมีโอกาสเออ
แล้วเราสรุปว่าสรุปว่าเราให้กำลังใจเขายังไง
เอ่อ
สรุปว่าตัวเราเนี่ยให้กำลังใจเขายังไง
เปลี่ยนไม่ค่อยทัน
เออ
อ่าก็ให้กำลังใจเราก็บอกเขาใช่ครับ
เออ
ในทำเสียงเออ
ตัวเองสู้ๆนะอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ
ในในคอก็เออขอขอใช้เสียงจริงอ่ะเสียงจริง
เออ
อืม มันไม่มีอะไรยั่งยืนหรอก
นี่เออ
ความเศร้าความทุกข์มันก็จะผ่านไป
เออ นี่
ความสุขมันก็จะอยู่แค่ชั่วขณะสิ่งสำคัญคือเราต้องอยู่ปัจจุบันไอ้น้อง
อ่า เอออุ้ยเหรออย่างนี้เขาเลย
คนพูดอย่างนี้ใช่ไอ้น้อง
ไม่มี baby ไม่มีบีไม่มี darling ไม่มีที่รักอ๋อ
ไม่มีไม่มีไม่มี ผมเรียกเขา
อ๋อ
เอ่อ ท่าน
เออ
ไม่ใช่เราเรียกครับครับ
เออ
เอ
เจอเลย
อ
อัปเดตนิดนึง
ไม่มีสาระเลย
ขออนุญาตอัปเดต
เออ
เออ
นิดนึงนะคะ เพราะว่าล่าสุดนี้เห็นว่าสาววีเองเนี่ยเพิ่งหายจากเส้นเสียงอักเสบมีแบบเป็นห่วงอะไรกันบ้างไหมเอ่ย
อ๋อตอนนี้ก็ก็ดีดีขึ้นเยอะแล้วครับผมว่าก็อย่างว่าเราทำงานเยอะใช่
อืม
ก็คุณก็ต้องให้กำลังใจเขากันเยอะๆนะครับ
อืม
ถ้าเกิดว่า เขาเขาว่าบางทีใช้เสียงบางทีอาจจะไม่ได้วากไม่ได้อะไรก็ได้นะร้องเพลงปกติแต่มันทุกวันแล้วก็นอนน้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม
เพราะฉะนั้นเวลาไปคอนเสิร์ตคุณก็ต้องช่วยเขาร้องดังๆ
แล้วเราแล้วเรามีช่วยบำรุงอะไรไหมแบบส่งยาส่งอาหารส่งอะไรไปให้เขากิน
เออ
ผมส่งอัลบั้มแบดบาบูนไป
นี่
อัลบั้มประหลัดคิส
เออ
ฮะ
ให้เขาวักตาม
แล้วโอ้โหจากที่เสียงเขาแบบว่าอักเสบตอน
เออ
เออ
แรกใช่ไหม
ก็คือหนักกว่าเดิมไม่
หายเลยหายเลย
หูอักหูอักเสบแทน
หนักหนัก
ก็คอหายหูไปอักเสบแทน
เออ เออ
เออ
คุณได้ไปหลายหลายฮาแล้วนะฮะ
เออจริง
นี่นะฮะ
เออ
จริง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 เออ
นี่นะฮะครับผม
เออสรุป
เออ
ใช่ครับ
ว่าก็คือไม่มีเวลาเจอกันเนาะอันนี้สรุปให้ทีหนึ่ง
เอ่อ มีก็แต่น้อยหน่อยตอนนี้แค่นั้นเองก็เจอเจอเจอกันบ้างครับ
อ่า เติมหวานก็ด้วยวิธีไหนอ่ะ
อ่าก็คุยกันต้องคุยกัน
อ่าทุกวัน
อ่าสื่อสารใช่
ใช่
ใช่ใช่
เออจะมีโอกาสได้แบบทำงานไหมคะตอนนี้หลายคนลุ้นว่าอ่ะอย่างวีจะกลับมาทำเพลงไทยแล้วเนี้ยมีโอกาสแบบได้บา
ครับ
ทำงานด้วยกันไหมเออจอยกันสักนิดนึงเออ
บูมแบบ featuring กับเออวีโอเลตไหมอะไรเงี้ย ใจอ่อนกันหรือยัง
เอ่อ ไม่ยังไม่แน่ใจครับตอบว่ายังตอบไม่ได้
เออ เออ
มันยังตอนนี้นะตอนนี้ยังยังไม่เห็นยังไม่มี
เออแต่อยากทำไหมอยากทำไหม
เออ
ก็จริงๆก็อยากหมดแล้วครับเพราะว่าเอ่อถ้าเขาทำกับเรา
อ่า
มันก็เหมือนเราก็พึ่งใบโพเขา
<laughs> เหรอ
ใบบุญหรือเปล่าแม่
เออ
เงียบกันหมดเลย
เออ
เออ
ครับผมใช่ครับ
แล้วเรียกว่าถ้าถ้าเขาทำกับเราก็คือเราจะได้ฐานแฟนเขาด้วย
เออเราก็จะได้ เราจะได้
เออ
อันนี้ส่งส์เนาะ
อานิสงส์ไปด้วย
เออ
เออแล้ว
ใช่ครับ
เออ
การการที่จะมาอยู่ระหว่างกึ่งกลางกันเงี้ยก้าวจะทำยังไงฮะหรือว่าก็แยกโซนแยกท่อนกันไปเลย
จะ เออจะตีกันไหมสองคนความคิด
ก็ถ้าแยกขนาดก็แยกกันออกเลย ก็ก็ไม่เป็นไรมั้งฮะไม่ต้องตี
เออ
เออ
กันนะครับก็ดีแล้วล่ะครับใช่ครับ
เออ
เออ
ไม่แบบว่าหมายถึงแนวเพลงอ่ะ
มันยังไม่ยังไม่ทราบเลยอ่ะเพราะว่า
เออ
อย่างแบบว่าบุญเองก็ก็ทำหนักมาตลอด ก็อาจจะ ไม่รู้ว่าตรงไหนถึงจะ
เออ
ลงตัวแต่แต่ผมบอกเลยนะว่า
balance
ว่า
เพลงร็อกมันกำลังจะกลับมา
นี่
เออ
แล้วก็ถึงจุดนั้นเนี่ย ถ้าสมมุติวงผมดังขึ้นมานะ
เออ สมมุตินะสมมุติอ่าอ่า
สมมติสมมติวงผมดังขึ้นมานะ
อ่า
แล้วมีแบบสาวบอกว่าเอ้ย เธออยากร้องเพลงร็อกบ้างถึงตอนนั้นไม่ได้แล้วนะ
เออ อ่
เออ
ไม่ว่างแล้วนะ
าอ่า
อันนี้บอกไว้เตือนไว้ก่อน
เออ
ก็คือยิง
นะ
เออ
เลยเชิดเลยเออ
ไม่ได้นะ
เออ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็มาฟังเถอะเนาะ เออ มาฟัง
เอาไม่ได้ไปเที่ยว ครับผม
โอเคโอเคขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
สรุปว่าเราสัมภาษณ์เรื่องอะไรกันบ้างไม่รู้
ไม่รู้